ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของเราชื่อ Auto Esper Insight วันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนเวลากลับไปสู่ยุคที่โทรศัพท์มือถือไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือสื่อสาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีและความล้ำสมัยในยุคนั้น กับหนึ่งในรุ่นที่หลายคนยังคงจดจำได้ดีอย่าง Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม Pro โทรศัพท์ที่ไม่ใช่แค่โทรออกหรือส่งข้อความ แต่เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์พกพาขนาดเล็กที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ล้ำยุคในช่วงเวลานั้น Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม Pro เป็นการต่อยอดความสำเร็จของ Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม รุ่นดั้งเดิมที่เปิดตัวในยุคที่สมาร์ทโฟนยังไม่ครองตลาด ตัวเครื่องมาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่น เรียบหรูมีความเป็นมืออาชีพทั้งในแง่ของรูปลักษณ์และการใช้งาน ตัวเครื่องถูกออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและเชิงธุรกิจ หน้าจอขนาดใหญ่ในยุคนั้นให้ภาพที่คมชัด และมีความละเอียดที่น่าประทับใจสำหรับเทคโนโลยีในช่วงเวลานั้น หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม Pro แตกต่างจากมือถือรุ่นอื่นๆ ในยุคนั้นก็คือกล้องถ่ายรูปที่มาพร้อมเลนส์ Carl Zeiss Optics ซึ่งถือว่าเป็นระดับพรีเมียมในเวลานั้น ความละเอียดของกล้องระดับ สามจุดสอง ล้านพิกเซลพร้อมแฟลชและระบบโฟกัสอัตโนมัติทำให้การถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์เป็นเรื่องที่จริงจังมากขึ้น ภาพที่ได้มีความคมชัดสีสันแม่นยำจนหลายคนในยุคนั้นเลือกใช้ เอ็น เจ็ดสิบสาม Pro เป็นกล้องพกพาแทนกล้องดิจิตอลเลยทีเดียว ระบบปฏิบัติการ Symbian โอ เอส ที่ติดตั้งมาในเครื่องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง เพราะรองรับการใช้งานแอปพลิเคชันหลายรูปแบบ ทั้งการท่องอินเทอร์เน็ต การใช้งานเอกสารโปรแกรมเล่นเพลงวิดีโอและฟังก์ชันอื่น ๆ ที่ทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกว่าถือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กติดตัวไปได้ทุกที่ การรองรับไฟล์เสียง เอ็ม พี สาม และการเชื่อมต่อบลูทูธรวมถึงช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ทำให้เป็นโทรศัพท์ที่ตอบโจทย์ความบันเทิงแบบครบครัน ตัวเครื่องยังมีระบบเมนูที่ใช้งานง่าย เรียบง่ายตามสไตล์ของโนเกียในยุคนั้นปุ่มกดขนาดใหญ่กดง่ายไม่ลื่นมือและการตอบสนองที่รวดเร็วก็ทำให้หลายคนรู้สึกประทับใจทุกครั้งที่ใช้งาน แม้ในยุคที่สมาร์ทโฟนจอสัมผัสจะเข้ามาแทนที่ แต่ผู้ใช้จำนวนมากก็ยังโหยหาเสียงปุ่มกดและความรู้สึกแบบแท็กไทที่ เอ็น เจ็ดสิบสาม Pro มอบให้ แบตเตอรี่ของ Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม Pro ก็ถือว่าทนทานมากสามารถใช้งานได้ทั้งวันโดยไม่ต้องชาร์จระหว่างวัน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในยุคนั้น และแม้จะผ่านไปหลายปีแล้วก็ยังมีแฟนๆจำนวนไม่น้อยที่ยังเก็บรุ่นนี้ไว้ในสภาพดี หรือแม้กระทั่งซ่อมแซมเพื่อให้สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม Pro จึงไม่ใช่แค่โทรศัพท์มือถือธรรมดา แต่เป็นความทรงจำเป็นสัญลักษณ์ของยุคที่เทคโนโลยีกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เป็นช่วงเวลาที่การมีโทรศัพท์ที่ถ่ายภาพได้ดี ใช้งานได้หลากหลายถือว่าเป็นความล้ำหน้าและ Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม Pro ก็ทำหน้าที่นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้ว่าในปัจจุบันเราจะมีสมาร์ทโฟนที่สามารถทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นหลายเท่าแต่เมื่อย้อนกลับไปมอง Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม Pro ก็ยังคงมีคุณค่าในฐานะต้นแบบของโทรศัพท์อัจฉริยะยุคเริ่มต้น และเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือที่เราเห็นในวันนี้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Esper Insight ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ